สวัสดีเจ้า ครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้มาส่งพลังธรรมชาติตอนเจ้านะเจ้า วันนี้หลายๆคนอาจจะกำลังไปทำงานหรือว่ากำลังตื่นนะเจ้า <laughs> เพราะว่ามีไผกำลังตื่นเนาะเพราะว่ามันขวายแล้วนะเจ้า วันนี้ครูนูก็นำธรรมชาติมาฝากกันแต่เจ้าเลยนะเจ้า วันนี้ครูนูมาอยู่บนผาสะโตกนะเจ้าก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดพะเยานะเจ้าอำเภอจุนตำบลพระธาตุหินแกงตำบลของครูนูเองนะเจ้าแต่ว่ากะห่างไกลบ้านครูนูอยู่เนาะ วันนี้นะเจ้าถ้าใครเปิดมาเจอครูนูหันก็ คนก็งามธรรมชาติก็งามนะเจ้า หลายๆคนในวันนี้นะเจ้า มฮู้ว่าสัญญาณจะชัดเจนกับเจ้า อ่า สัญญาณจะชัดหรือเปล่าคะรู้สึก แบบดีมากสดชื่นมากเลยค่ะทุกๆคนเห็นไหมคะว่าแบบคุณนัวแบบโชคดีมากขนาดไหนนะคะที่เราอ่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมันทำให้เราแบบสดชื่นขึ้นทุกวันและจิตวิญญาณของเรามันก็เติบโตขึ้นทุกๆวันค่ะจากการที่เราไม่เคยได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าตลอดทั้งชีวิตมาแต่พอวันหนึ่งเราได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะและมันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยและมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วอ่ะมันก็อยู่กับคนเรามานานหลายหลายพันปีแล้วเนาะแต่เราไม่เคยได้รู้เพราะว่าคนใกล้ตัวของเรานะคะอ่าไม่เคยรู้เนาะแต่พอวันหนึ่งเราได้เข้ามาในอยู่จุดเนี้ย มันทำให้เราเติบโตนะคะการเติบโตนี่ไม่ใช่ว่าเติบโตภายนอกนะคะแต่มันเป็นการเติบโตภายในแค่วันนี้คุณเติบโตจิตวิญญาณวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็โคตรสุดยอดแล้วล่ะค่ะครูนูได้ขึ้นอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ได้มาอยู่ในส่วนนี้ฉันจะไม่มีทางรับรู้ได้เลยนะคะมันก็เลยทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเองและเมื่อเราภาคภูมิใจในตัวเองรักตัวเองมากขึ้นนะคะก็เลยอยากที่จะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับทุกคนนะคะให้ได้รับรู้และก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองมากขึ้นนะคะพอเรารักตัวเองมากขึ้นเราก็จะสามารถนะคะที่จะส่งความรักนั้นออกไปสู่โลกใบนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะส่งไปวันละนิดวันละน้อยนะคะจากความรู้สึกของคุณจากความสุขของคุณนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคนเห็นไหมคะผู้พิชิตผาสะโตกนะคะอาจจะ เห็นตรงข้ามนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชวิทย์คุณหนูเห็นโค้ชวิทย์แล้วนะคะวันนี้คุณหนูมาส่งพลังยามเช้าเลยค่ะโค้ชวิทย์ ฝากพลังนี้ไปสู่ทั่วทุกซอกมุมโลกเลยนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งเนาะทุกคนเวลาที่ได้เจอธรรมชาติก็จะเจอหน้าครูนูนะคะ คิดถึงครูนูด้วยนะคะเห็นท้องทุ่งนาก็คิดถึงครูนูด้วย <laughs> Morning ค่ะโค้ชวิทย์ส่งพลังยามเช้านะคะบอกตัวเองทุกๆวันนะคะว่าฉันโคตรมีความสุขฉันเป็นเครื่องผลิตความสุขทุกวินาทีนะคะ เราคือความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะโลกนี้มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือเนาะ สวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะครูนูขอส่งพลังยามเช้านะคะทุกคนเห็นไหมสวยงามเนาะสวัสดีค่ะโค้ชเอสขอบคุณมากเลยนะคะอากาศดีมากค่ะพี่แก้วตาวันนี้ครูนูเดินไม่ได้เดินเดินทาง <laughs> ขึ้นมาบนผาสโตกเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หมู่บ้านของคุณนูเองตำบลของคุณนูเองคุณนูเองค่ะมันเป็นฤดูหนาวพอดีเนาะหรือว่าพอดีแหละฉันมาฉันตั้งใจมานี่แหละฉันจะมาส่งพลังธรรมชาติให้กับทุกๆคนนะคะจริงๆแล้วจะพาทุกคนมาชมพระอาทิตย์ขึ้นมาไม่ทันมาสาย <laughs> สบายค่ะวิกตาสบายมากๆเลยทำให้เรามีความสดชื่นทั้งภายในภายนอกเลยเนาะแล้วก็เลยอยากที่จะส่งอากาศดีค่ะโค้ชเอส อ่ะวันนี้นะคะเห็นไหม มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราได้รับความสดชื่นเราก็อยากที่จะแบ่งปันเนาะเดี๋ยวคุณนุพาทุกคนเดินนะคะ เดินขึ้นมาชมอากาศหนาวแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะคะแต่เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศ <laughs> รู้สึกดีรู้สึกสดชื่นนะคะ ในวันใหม่ของในแต่ละวันนั้นทุกๆคนอาจจะเมื่อก่อนคุณนูเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็จะมีความกังวลสงสัยหรือว่าเคร่งเครียดกับการทำงานใช่ไหมคะแต่พอวันหนึ่งเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราทำให้เรารู้ว่าโลกออนไลน์มันทำให้เรารู้จักความมั่งคั่งเหลือเฟือเนาะและมันก็เลยทำให้เรามีความสุข ทุกวินาทีเลยนะคะเพราะว่าเราเองเป็นเครื่องผลิตความสุขทุกวินาทีนะคะเดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปชมพระอาทิตย์จริงๆแล้วมันก็ขึ้นมานานแล้วนะคะ พระอาทิตย์ส่องไม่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 เห็นทางแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะคะ เอากล้องด้านหลังกล้องไปอยู่ตรงไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะตรงนี้ เห็นนะคะนี่ นี่ด้านหลังนะคะทุกคน อ่า ชอบดูหญ้าที่ไหวไปตามลมจังค่ะสวยงามเนาะเขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้นะคะเยอะแยะมากมายเลยทั้งนี้พระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้วเมื่อเช้าว่าจะมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นไม่ทันค่ะ ตื่นสาย <laughs> เห็นไหมคะทุกคนบรรยากาศดีเนาะคุณนูโชคดีที่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติคุณนูก็จะแบ่งปันความโชคดีให้กับทุกๆคนนะคะ เจอคุณนูเจอไปเที่ยวที่ไหนเจอธรรมชาติก็คิดถึงกันบ้างนะคะทุกคนอ่าครูนูมาพร้อมกับธรรมชาตินะคะ การที่เราได้อยู่ใกล้ธรรมชาติมันก็ทำให้เรามีความสุข เห็นไหมคะทะเลหมอกตรงนี้เป็นทะเลหมอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณขอบคุณโค้ชเอสมากเลยนะคะ สวยสดใสเนาะรับเลยนะคะใครชมว่าสวยเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้ารับเพราะว่า เอ๊ะไม่มั่นใจในตัวเองแบบนี้นะคะแต่ตอนเนี้ยสวยไม่สวยไม่รู้แหละเรารู้ว่าทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองเนาะแบบฉบับของตัวเองเนาะ ฉะนั้นแล้วใครชมเราว่าสวยเราต้องรับไว้ก่อนนะคะ สวยสดใสอ่าขอบคุณทุกๆพลังใจนะคะที่มารับชมธรรมชาติอันสวยสดงดงามเนาะ โลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือเราได้รับสิ่งดีๆอันไหนเราก็แบ่งปันออกไปนะคะ อ่าอันนี้นะคะโค้ชเอสตรงนี้สวยเนาะนี่หญ้าหญ้านี้สวยมากเลยคุณนู อยากจะเอาไปปลูกที่บ้าน <laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอเค อยู่พะเยาค่ะ อยู่จังหวัดพะเยา อยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ สามารถปัตตานีก็มาเที่ยวได้นะคะ อยู่ปัตตานีก็สามารถมาได้เหนือมาใต้มาเหนือเลยนะคะ คุณนุก็ยังไม่เคยไปภาคใต้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นข้างบน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใหญ่แต่ว่าเป็นสถานที่ในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นวิวเห็นไหมคะ ข้างล่าง เดี๋ยวให้ชมข้างหลังตรงนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าผาสโตก ผาสโตกค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนก็เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีคนมาเจอเขามองลงไปมันเป็นบรรยากาศสวยงามก็เลย อ่าทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สวยไหมคะ อ่า อยู่ใกล้ อยู่ตำบลบ้านคุณนูเอง แต่ว่าก็ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ โค้ชเอส พาครูกวาง พาทุกๆคนมาเที่ยวเนาะ จากใต้มาเหนือนะคะ เดี๋ยวครูนูจะพาท่องเที่ยวเอง อ่า ทางนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าดูมันขึ้น เวลาที่เราได้เจอสิ่งดีๆ เมื่อก่อนถ้าไม่ได้อยู่บนโลกออนไลน์เราก็เจอเราก็แค่ได้ถ่ายรูปแบบนี้เนาะ แต่ตอนนี้ถ้าเราได้มาเที่ยวที่ไหนอ่ะ ไปมาเลยค่ะ จะพาทุกคนเที่ยวเลยค่ะ เพราะคุณนูคุณนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวมากๆเลยแบบเที่ยวแล้วชอบถ่ายรูป เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วทีนี้พอเราได้มาเจองานออนไลน์เนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นงานที่ฉันใฝ่ฝัน ฉันชอบเที่ยว ฉันชอบแบ่งปันแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบทำให้คุณนูเป็นคนหนึ่งที่อ่าชอบแบ่งปันแบบนี้แหละเห็น จะเห็นคุณนูแม้แม้กระทั่งว่าไปเกี่ยวข้าวเนาะ ก็ยังถ่ายรูป <laughs> เพราะว่ามันมีความสุขนะคะ อ่า ขอบคุณโค้ชเอสมากเลยนะคะ มีโอกาสคุณนูก็จะไปเที่ยวปัตตานีเช่นกันค่ะ แล้วก็อ่าทางปัตตานีก็มาเที่ยวพะเยานะคะ เหนือมาใต้ใต้ไปเหนือเนาะ อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้คุณนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ แล้วมาเจอกับคุณนูได้ใหม่ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ วันนี้เรามาส่งพลังตอนเช้าก่อน แล้วก็ ใครก็ตามนะคะ ที่แบบมีความสุขแบบไหนเราก็ส่งต่อให้กันได้ตลอดเวลาเนาะ อ่า ขอบคุณมากนะคะโค้ชเอส ขอบคุณทุกพลังใจค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ ตอนเย็นนะคะ รักและขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆออกไปนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้เจอโค้ชครูเจอคนสำเร็จ แล้วก็ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ รักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย